สวัสดีครับพี่น้องชาวเครอปอะไหล่ยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวนะครับสินค้าของแบรนด์นะครับตัว Valeo นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์แบรนด์นำเข้าแท้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสินค้านะครับก็จะเป็นตัว มูเล่ไดชาร์จนะครับ ของใหม่นะครับแกะกล่องของ Nissan Navara นะครับตัวโฉมโฉมเก่านะครับตัว ดี สี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างนะครับหน้าตา ของสินค้านะครับ ก็ให้ดูกันชัดๆนะครับ เป็นของแท้นะครับ สินค้าที่ออกจากทางร้านเนี่ย ก็มั่นใจคุณภาพได้เลยนะครับว่า เป็นของใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็มีการรับประกันสินค้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในชุดนะครับก็จะมี ตัวใบ installation นะครับ ก็คือใบติดตั้งนะครับของทาง Valeo เขาก็จะมีตัวรูปนะครับ ตั้งแต่วิธีการขันถอดนะครับ ตัวไดชาร์จ แล้วก็ วิธีการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็สามารถ ซื้อแล้วนำไปติดตั้งได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างก็สามารถเรียนรู้ได้จากตัวใบนี้นะครับสำหรับลูกค้าก็ สามารถซื้อไปแล้วก็นำไปให้ช่างติดตั้งได้นะครับ ก็สำหรับนี้เนี่ยก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรีวิวของเราขอบคุณครับ